สวัสดีครับเพื่อนๆ กลับมาเจออีกครั้งกับ EasyEasy หกสามเก้าห้า นะครับ วันนี้มีสินค้าดีๆมารีวิวอีกแล้ว นี่ Baseus นะครับ เป็นสายชาร์จที่เขาเรียกว่าร้อยวัตต์ร้อยวัตต์นะครับ ผมซื้อมาเป็นสีเขียว packaging ประมาณนี้นะ เช็คได้ของปลอมของจริงนะครับ มี คิว อาร์ code ตรงนี้ให้โค้ด <coughs> ร้อยวัตต์ fast charge นะครับถามว่าทำไมผมถึงซื้อ คือก่อนหน้านี้ผมเคยมีพวกสายชาร์จแบบนี้สามในหนึ่งเห็นไหม เป็นโยโย่เนาะ มันเหมือนจะดีนะ เอาจริงๆ เหมือนจะดี แต่เอาเข้าจริงๆแล้วมันรับการจ่ายกระแสได้ไม่ค่อยมาก เพราะฉะนั้นถ้าถามผมผมเลย ไม่ค่อยรู้สึกว่ามันจะโอเคสักเท่าไหร่อ่ะ ผมลองดูแล้วกันนะ ผมต่อเข้ากับอะแดปเตอร์ ให้ดูก่อนนะ ก่อนจะไปดูตัวสินค้าตัวนู้นเนาะ ได้เห็นภาพนะครับ นี่เสียบเข้าไปแล้ว แล้วก็ผมจะมาต่อเข้ากับ Type C บน iPad ผมนะ ต่อไป มาดูค่าวัตต์ ดูสิ มันจ่ายอยู่แค่ ห้าจุดสาม วัตต์ ห้า วัตต์ ไม่เกินนะดูดิ น้อยมาก น้อยมาก เพราะฉะนั้นต้องบอกก่อนเลยว่าไม่ work เพราะปกติแล้ว iPad เนี่ยมันจะได้อะแดปเตอร์ชาร์จประมาณ เอ่อ ยี่สิบ วัตต์ ชาร์จเข้าจริงๆก็ประมาณสัก สิบแปด วัตต์ เนี่ย ตัวนี้เข้าไปเนี่ย เจ็ด วัตต์ แต่ถามว่าใช้ได้ไหม มันก็ใช้ได้นะ เอาจริงๆ คือถ้าไม่ซีเรียสมาก เพราะว่าสายชาร์จตัวนี้ผมได้มาในราคา เอ่อ สี่สิบเจ็ด บาท ถูกมาก งานถือว่าใช้ได้นะ แต่ว่าก็นั่นแหละ มัน มันแบบ มันได้กระแสในการจ่ายน้อยไป ซึ่ง ซึ่งผมก็เลยรู้สึกว่าอยากได้ สามในหนึ่ง แบบนี้อีกนะครับ เพื่อที่จะได้แบบเอามาชาร์จใช้งาน วันนี้ตัวนี้เลยตอบโจทย์นะครับ ผมแกะให้ดูแล้วกันว่าข้างในมีอะไร บอกเลยสวยมากนะ เอาจริงๆ ผมซื้อมาสองเส้นเลยนะ ข้างในก็มีคู่มือของเขาที่เขาบอกว่ามันรับกระแสจ่ายวัตต์เท่าไหร่นะครับ ภาษาจีนเนาะ แล้วมีภาษาอังกฤษอีกด้านหนึ่ง สติ๊กเกอร์ขำๆ น่ารักน่ารักเอาไปแปะ ไม่รู้สิ ใช่ไหม เป็นติ๊กเกอร์ เป็นติ๊กเกอร์นะครับ แล้วก็ ตัวฝายมันนะครับ เดี๋ยวผมให้ดู ก็สวยอะนะครับ ตัวสายประมาณนี้ นี่สาย สายนี่คือเนื้องานดีมาก นี่มีการสกรีนไว้ชัดเจนว่าตัวนี้ Micro ยู เอส บี ได้ ยี่สิบ วัตต์ แล้วก็ Lightning ยี่สิบ วัตต์ Type C ร้อย วัตต์นะครับ แล้วก็สายขดมาแบบนี้ ตัว strap นี่เขาก็ให้มาด้วยนะครับ Baseus เห็นไหม แล้วก็สายเป็นสายยอมยาวประมาณเมตรยี่สิบ เมตรยี่สิบนะครับ มาตรฐาน หัวตัวต้นทางเป็น ยู เอส บี Type A Baseus เหมือนกัน แต่บางคนอาจจะบอกว่า อ้าว Type A แบบนี้มันก็เท่ากับว่าจ่ายไฟได้เต็มที่ก็ Quick Charge สี่ ไม่ใช่ พี ดี ที่เป็น Power Delivery ถูกปะปกติวันนี้มันต้องเป็น Power Delivery ก็คือ Type C ขอโทษ มีหัวแปลง ดึงออกมาเลย ดึงออกมา Type C จ้า เป็นไง โอ้เวอร์สุดๆ ที่สำคัญยังมีฟีเจอร์ซ่อนในนี้อีกนะ ใน Baseus ตรงนี้ที่ตัวหัวมันเนี่ย มันจะมีไฟ แอล อี ดี โชว์ครับว่ามันชาร์จอยู่มีไฟ ซึ่งจะมี สอง สี สีน้ำเงินกับสีส้มนะครับ สีน้ำเงินหมายถึงว่าเป็นการชาร์จแบบปกติ ก็คือไม่ใช่ fast charge แต่ถ้าขึ้นเป็นสีส้มก็คือมีการชาร์จแบบ fast charge เจ๋งปะล่ะ สายผมบอกเลยว่าเป็นสายถักที่ดูดีมากๆ ดูดีมากบอกเลย เส้นนี้ผมได้มา สองร้อยเก้าสิบเก้า บาท เหมือนจะแพงนะ แต่ของดีของดี ร้อยวัตต์ อันนี้ชาร์จ MacBook เหลือๆ บอกเลยนะ MacBook Air ผมเนี่ยรับกำลังไฟชาร์จ สี่สิบห้า วัตต์เนี่ย ผมว่ามันเหลือเลย และที่สำคัญก็คืออะไร หัวตัวเนี้ยไม่ต้องไปนั่งหาซื้อนะอย่างตอนเนี้ยผมจะใช้กับอะแดปเตอร์ที่รีวิวไปก่อนหน้านี้นะตัว Eloop Orsen ซี ห้า ผมจะต่อเข้าพอร์ตบนเลยนะ พอร์ตบนมันคือรับรับไฟออกเนี่ย หกสิบห้า วัตต์ จริงๆ พอร์ตสองก็ได้ หกสิบห้า วัตต์เหมือนกัน เพราะว่ายังไงผมก็ต่อพอร์ตเดียวอยู่แล้วนะครับ สังเกตดูนะกำลังไฟตอนนี้ที่จ่ายอยู่มาเลี้ยงอะแดปเตอร์คือ ศูนย์จุดสาม วัตต์นะ ผมจะชาร์จ Android ก่อน อ่ะ Android Android กากๆของผม เป็นเครื่อง standby อันเนี้ยชาร์จไปแล้ว ไฟจ่ายเท่าไหร่ เจ็ดจุดห้า วัตต์ เจ็ดจุดห้า วัตต์เห็นไหมอันนี้คือให้ดูนะ ชาร์จอย่างเดียว แล้วก็เดี๋ยวผมจะลองไปชาร์จ iPhone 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 นะชาร์จเข้าไป iPhone iPhone ผมเป็น iPhone สิบสาม Pro Max นะครับ ตอนนี้แบตเตอรี่อยู่ที่ แปดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ครับ อ่ะ ชาร์จไปแล้ว รอแป๊บก็ต้องบอกก่อนว่าตัวแบตเตอรี่ที่ iPhone มีอยู่ตอนนี้มันไม่ได้มีแบตเหลือน้อยมากๆ เพราะฉะนั้นตัวการทำงานของตัวเครื่องเนี่ยมันก็พยายามลดกระแสไม่ให้จ่ายเยอะนะ ตอนนี้จ่ายเข้าไปเนี่ยพอโปรโตคอลมันคุยกันแล้วเนี่ย จะเริ่มเห็นว่ามันเริ่มขึ้นมาแล้ว มาจ่ายที่ เก้าจุดสี่ วัตต์ สังเกตไหม เก้าจุดสี่ วัตต์ งั้นจะเห็นว่าไอ้ตัวนี้ก็ไม่ฟ้องว่า fast charge ด้วยเพราะอะไร มันยังไม่ได้ทำ fast charge ไง ตัวโทรศัพท์มันแบตเตอรี่เหลือเยอะตามสไตล์ iPhone มันก็จะไม่ชาร์จเร็วอยู่แล้วล่ะนะครับ เพราะว่าผมเปิดโหมดที่เขาเรียกว่า Optimize Battery ไว้นะครับ อ่ะ ต่อ ผมต่อ Lightning แล้วใช่ไหม ผมถอด Lightning ออกก่อน เพราะผมอยากให้เห็นภาพว่า เออ ถ้าผมต่อหลายๆ อันจะเป็นยังไง ผมต่อ Type C บ้าง เพราะผมจะชาร์จกับ iPad ผม ซึ่งแบตเตอรี่ผมเหลืออยู่ แปดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ผมชาร์จนะ iPad Pro ผม อ่ะ วัตต์ขึ้นไปที่ สิบสี่ วัตต์แล้วนะ สิบห้า วัตต์ แล้วก็ขึ้นไปจะ สิบหก วัตต์ แน่นอนเหมือนเดิมครับ ผมเปิด Optimize Battery ไว้เหมือนกัน เพราะฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไร มันก็จะไม่ได้จ่ายวัตต์สูงสุดเท่าที่จะจะจ่ายนะครับ แต่ก็ต้องบอกก่อนว่ายังดีกว่าไอ้ตัวนี้แน่ๆนะเห็นไหมขึ้นไปแบบ สิบหก วัตต์แล้วนะ สิบหก วัตต์แล้วนะ ทีนี้ผมจะเอามันมารวมกัน เออ เอามารวมกัน อ่ะจ่าย ยู เอส บี Micro Micro ยู เอส บี ชาร์จ Android ผม ครับชาร์จไป Android ผมตอนนี้แบตเตอรี่ สามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ผมชาร์จ iPhone ผม ใช้ iPhone นะ ปึ๊บ อ่ะชาร์จแล้ว วัตต์ก็จะค่อยๆเพิ่มขึ้นนะ เพราะว่าเสียบ สาม อุปกรณ์เลยตอนนี้นะครับ แล้วก็แสดงสถานะไฟจะเป็นสีน้ำเงิน สีน้ำเงินนะ เพราะมันยังไม่ใช่ fast charge นะครับ เป็น fast charge ก็ต่อเมื่อแบบว่าเรา มันมีการจ่ายไฟแบบสูงสุดนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้อาจจะยังไม่ได้เห็นภาพชัดเจนว่า สามอุปกรณ์แล้วถล่มไฟกับสายเส้นนี้สักเท่าไหร่นะ เพราะว่าอุปกรณ์ผมอาจจะแบบแบบมันเต็มอ่ะ แต่คือทดสอบให้ดูหลายๆคนทดสอบไปแล้ว แล้วก็จริงๆผมมีการใช้กับ MacBook ไปแล้วเหมือนกัน ก็ถือว่าใช้ได้เลย ตอบโจทย์มากนะครับ เห็นวัตต์ไหมวัตต์ก็ขึ้นมาตอนนี้จ่ายอยู่ สิบห้าจุดหก วัตต์ ดูเหมือนไม่เยอะนะ อย่างที่ผมบอกอ่ะ ตอนนี้ไอ้ตัว อุปกรณ์ผมแบตมันเกือบเต็มหมดเลยอ่ะ ก็จะมีแค่ตัว Android เท่านั้นที่แบบมันตัวตัว Android มันแบต สามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็อย่างที่เห็นเนี่ยวัตต์ขึ้นตรงนี้ <coughs> ก็เป็นอะไรที่เอามารีวิวให้เพื่อนๆดูครับ บอกเลยว่าตอบโจทย์ในการใช้งานมากๆ โดยเฉพาะเรื่องของหัวที่มันแปลงได้เนี่ย หัวที่มันแปลงแบบนี้ได้เนี่ย เสียบแบบนี้ปั๊บนะ แล้วก็ไปเสียบข้างล่างก็ได้เหมือนกัน นี่ เดี๋ยวให้ดู ปึ๊บ อ่ะผมต่อเหมือนเดิม ต่อเหมือนเดิม ชาร์จเหมือนเดิม ชาร์จตัว สารพัดอุปกรณ์ผม อืม ชาร์จเข้าไป นี่ ตอนนี้เหมือนเดิมนะ มันก็กินเท่าเดิม เพราะว่าบอกแล้วว่าตัวบริหารจัดการของตัว iPhone iPad มันก็ทำงานของมันแบบนี้นะครับ ก็รีวิวให้ดูครับว่านี่คือสายที่ผมบอกว่ามันตอบโจทย์การใช้งานมากๆ เห็นไหมอะแดปเตอร์มันมีให้เราต่อแบบไหนเราก็มีครบนี่ไง อยากจะเป็น Type C ก็ดึงหัวออกมาถ้าเป็น Type C เออ เป็นไง เจ๋งนะ ผมว่ามันตอบโจทย์มากสำหรับตัวนี้นะ Baseus นะครับ สายที่เป็นสายถัก แล้วก็เป็นสามในหนึ่งนะครับ ความยาวเมตรยี่สิบ บอกเลยว่างานคุณภาพดีมาก สายเส้นหนึ่งนี่ สองร้อยเก้าสิบเก้า บาทที่ผมได้มานะครับ บางคนอาจจะบอกว่า เอ้ย เอาไปซื้อสายแท้ดีกว่าไหม อันนี้ก็แล้วแต่ครับ นานาจิตตัง ก็ตอบโจทย์ในการใช้งานนะครับว่ามันเป็นอะไรที่เป็นประโยชน์ในการใช้งานจริงๆ เพราะอะไร เพราะว่าก็อย่างที่ผมบอกแหละ มันพกเส้นเดียวอะลองนึกภาพนะไปต่างจังหวัดพกเส้นเดียวนะ ไม่ต้องไปนั่งพกอะไรเยอะแยะแล้วก็ชาร์จไปเลยเพราะผายสายเสยพันเรียบร้อย งานคุณภาพดีไม่ต้องกลัวว่าสายมันจะเสื่อมสภาพเหมือนพวกไอโฟน iPhone ที่สายมันจะค่อยๆเสื่อมสภาพตามการใช้งานนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะพังกันตรงนี้แหละ แล้วก็เริ่มยุ่ยสลายอย่างผมมีอะแดปเตอร์ของ MacBook ตัวเก่า MacBook Pro นะบอกเลยว่าแทบจะย้วยแทบจะพังแล้วสายพวกนี้ แต่พวกนี้คือสายถักเหลือเฟือครับ ก็ฝากไว้แล้วกันนะครับ ใครสนใจก็เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนะ ว่าผมไปซื้อมันจากที่ไหนนะครับในวันนี้ถ้าชอบกดไลค์นะครับ ถ้าใช่กดแชร์ไปไม่ได้กด subscribe กดกระดิ่งด้วยเพื่อไม่ได้ทราบผมมีการเด็กคลิป วันนี้ไปแล้วขอบคุณที่รับชมที่ Easy หกสามเก้าห้า สวัสดีครับ ทีนี้มาดูกันนะครับว่าถ้าเราชาร์จ มันได้วัตต์อย่างที่เขาคุยหรือเปล่านะครับ ตัวนี้ได้ร้อยวัตต์แต่ว่าอะแดปเตอร์ผมมันหกสิบห้าวัตต์นะ ก็ผมจะชาร์จด้วย Type C เพราะว่าตัวนี้มันจะเป็น Quick Charge ตัวนี้ถ้าถ้าใช้ก็จะเป็น Quick Charge สี่จุดศูนย์ เป็นตัวนี้นะ แต่ว่าอุปกรณ์ผมมันไม่ใช่ Quick Charge แบบนั้น มัน support พี ดี งั้น พี ดี มันจะ support ด้วย Type C นะครับ ผมจะต่อ Type C ที่ชุดบนนะ ชุดบนตัวนี้ จริงๆต่อตัวนี้ก็ได้นะ เพราะว่าผมต่ออุปกรณ์เดียว ซี หนึ่ง ซี สอง เนี่ย ถ้าต่อตัวเดียวเนี่ย มันจะจ่าย หกสิบห้า วัตต์นะครับ ตอนนี้ที่เห็นเนี่ยจะเห็นว่ามันกินวัตต์อยู่ ศูนย์จุดสาม วัตต์ สังเกตอยู่นะ ศูนย์จุดสาม วัตต์นะ ผมจะต่อ iPad ก่อน iPad ให้ดู ตอนนี้ต่อ iPad แล้ว iPad ผมแบตเตอรี่ โห iPad ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วมันจะกินวัตต์ไหมเนี่ย แล้วแต่มันก็ขึ้นนะ สิบสี่ วัตต์อยู่ตอนนี้แล้วก็ลง เพราะว่าพอดีวัตต์มันเต็ม นี่คือ iPad นะครับ งั้นเดี๋ยวผมจะต่อ นี่ iPad Pro นะ ผมจะต่อ MacBook Air ผม เอ็ม วัน นะ เข้ากับ Type C ให้ดูว่ามันกินวัตต์เท่าไหร่ ตอนนี้ MacBook Air ผมเนี่ยมันอยู่ แปดสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับ เดี๋ยวผมเเปิดความสว่างสูงสุดด้วย แล้วก็เดี๋ยวเปิด เปิด YouTube ประเภทแบบ แปด เค แล้วกัน จะได้ render โหดๆ ได้เห็นว่ามันกินวัตต์แค่ไหนนะครับ แป๊บหนึ่ง โอเค แต่คงไม่เปิดเสียงนะ เพราะว่าเปิดเสียงเดี๋ยวก็มีปัญหาเรื่องลิขสิทธิ์แล้วก็กวนกันอีกเนาะ โอเค ผมเปิดไปแล้วนะ ปึ๊บ มาดูซิว่ามันกินวัตต์เท่าไหร่ ตอนนี้วัตต์ขึ้นมาที่ สี่สิบสาม สี่สิบเอ็ด วัตต์แล้ว เห็นไหม แล้วก็ลงบ้างนิดหน่อย แต่ก็คือว่ามันจ่ายได้อย่างที่เห็นนะครับ ตอนนี้จ่ายอยู่บนพอร์ต ซี สอง นะครับ ทีนี้ผมจะลองทำอีกแบบหนึ่งก็คือ ผมจะเอา ผมจะเอาตัว นี่ตัวนี้ ตัวนี้ที่เห็นอยู่ ตัวนี้นะ ผมจะสวิตช์นิดนึงเพราะว่าผมจะใช้พอร์ตเดิมที่ต่ออยู่กับ Mac เป็นตัวทำงานนะครับ อ่าผมต่อก่อน ผมต่อที่ ซี หนึ่ง พอร์ต พอร์ตของไอ้ตัวสาย Baseus ตัวนี้ผมต่อ ซี หนึ่ง นะ เพราะฉะนั้น ซี หนึ่ง ที่ทำงานเนี่ย ตอนนี้มันจ่ายวัตต์อยู่ อ่า ขึ้นมาแล้วนะ เมื่อกี้พอดีถอดออกโปรโตคอล sync กันละ สามสิบสาม วัตต์แล้วนะ ผมจะต่อ ซี สอง ด้วย เพราะฉะนั้นมันจะแชร์ load กันนะครับ ตามคู่มือสเปคเขาบอกว่า ไอ้ตัวเอ่อ eLoop ซี ห้า เนี่ยนะครับ N N R Orsen ซี ห้า เนี่ย มันจะจ่ายตัวบน สี่สิบห้า แล้วตัวล่างจ่าย สิบแปด วัตต์ ก็รวมกันเป็น หกสิบสาม วัตต์นะครับ เพราะฉะนั้นเส้นนี้ผมจะชาร์จเข้า iPad Pro ผม อย่างที่บอก iPad Pro ผมตอนนี้แบตเต็มนะ อ่ะ ชาร์จเข้าไปแล้ว ขึ้นยัง อ่ะ ขึ้นแล้วนะ วัตต์น่าจะขึ้นเกิน สี่สิบ วัตต์นะ รอสักแป๊บ รอสักแป๊บ พอดีเพิ่งต่อสายเข้าไประบบมันก็เลย sync อยู่นะครับ วัตต์เริ่มขึ้นแล้ว ตอนนี้ สี่สิบเอ็ด วัตต์ ผมเปิดจอของ iPad ด้วยดีกว่า จะได้กินวัตต์นะครับ อ่ะ ห้าสิบสี่ วัตต์ เห็นไหม นั้นถามว่าไอ้สายตัวนี้ทำงานได้ไหมมันทำได้นะ แต่ว่าตัวอะแดปเตอร์มันจ่ายแบบไม่ถึงร้อยวัตต์ ไม่ถึงหกสิบห้าวัตต์ แล้วก็อีกอย่างนึงคือ MacBook Air ผมมันรับ สี่สิบห้า วัตต์ไง มันก็เลยไม่ได้แบบรับเต็มๆ อันนี้คือให้เห็นไงว่าสายมันสามารถ support ได้นะ เอาจริงๆ ทีนี้อย่างหนึ่งที่ผมจะเป็นไอเดียให้เพื่อนๆดูนะครับ ก็คือว่าตอนนี้ถ้าสังเกตดูนะ Type C ตัวนี้ผมถอดตัวที่ไม่เกี่ยวข้องออก ผมถอดตัวที่ไม่เกี่ยวข้องออก ตอนนี้จะเหลือแค่พอร์ตเดียวผมต่ออยู่ ซี หนึ่ง ซี หนึ่ง นะ วัตต์ที่ขึ้นอยู่ตอนนี้คือ สามสิบแปด วัตต์ แล้วก็กำลังไต่ขึ้นไปเรื่อยๆ ตัวหัวสายเนี่ย ผมไม่แน่ใจว่าเห็นไหม ตัวนี้จะเป็นสีส้ม ตอนนี้มันทำงานเป็นสีส้มอยู่ ไม่แน่ใจว่าเห็นไหม ผมจะพยายามป้องให้เห็นนะ อยู่ที่โล่งนะมองไม่ค่อยเห็น นี่สีส้มเนาะ เมื่อไรก็ตาม ถ้าเรามีการใส่อุปกรณ์เสริมอื่นใดเข้าไปนะครับ อย่างเช่นตอนนี้ผมจะต่อเข้า iPhone แล้วกัน ใช้ Lightning นะ ต่อเข้าไปสังเกตดูที่ตัวมิเตอร์นะ ตอนนี้ สี่สิบ วัตต์นะ ต่อปั๊บ ชาร์จใช้ iPhone ผมละ จะเห็นว่าวัตต์ร่วงทันที เพราะว่ามันมีการสวิตช์ เพราะว่ามันมีการสวิตช์นะครับของการจ่ายกระแสไฟเกิดขึ้น นะอะแดปเตอร์มันมีการเช็คแหละว่าเฮ้ยตอนนี้มีการต่ออุปกรณ์ สองตัวเข้ามานะครับถ้าสังเกตดูจากเมื่อกี้ตอนแรกเป็นสีส้มนะตอนนี้กลายเป็นสีน้ำเงินไปแล้วนะไอตัวไฟตรงเนี้ยเนี่ยที่เห็นเนี่ย ตัวหลอด แอล อี ดี ตัวเนี้ย นะเป็นสีน้ำเงินไปแล้ว แสดงว่าไม่ได้จ่าย fast charge สาเหตุที่เป็นแบบนี้เพราะว่าเราต่อสองอุปกรณ์พร้อมกัน คือ Mac อ่ะ มันรับ พี ดี ที่สูงกว่า สี่สิบห้า วัตต์ นะครับผมเข้าใจว่ามันรับ ยี่สิบ โวลต์นะ ยี่สิบ โวลต์อ่า สองแอมป์นิดๆนะครับแต่ว่าในใน iPhone เนี่ยที่เราชาร์จเข้าไปมันไม่ได้รับ ยี่สิบ โวลต์มันรับน้อยกว่านั้นผมเข้าใจว่าน่าจะเป็นสัก เก้า โวลต์ผมไม่ได้วัดนะเพราะนั้นก็เลยตรวจสอบอะไรไม่ได้ผมได้วัดแค่กระแสที่มันกินก็คือวัตต์นะครับวัดได้แค่วัตต์แค่ตรงนี้เท่านั้นไม่ได้แบบไปวัดตามอุปกรณ์ งั้นสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรครับตัวอุปกรณ์มีการ detect เจอพอ detect เจอปั๊บมัน support มาตรฐานต่ำสุด นะครับซึ่งก็คือ iPhone ในเวลานี้วัตต์ที่กินก็เลยเหลือเท่านี้ ถ้าผมถอดนะครับตัว Type C ออกก็คือไม่ต่อเข้ากับ MacBook จะเหลือแค่ Lightning อย่างเดียว วัตต์เนี่ยมันก็จะไปกินตามสูงสุด วัตต์มันก็จะไปกินตามสูงสุดนะครับของตัว iPhone ซึ่ง iPhone เนี่ย support จริงๆในการชาร์จนะครับเอ่ออะแดปเตอร์เป็น ยี่สิบ วัตต์แต่จริงๆรับจริงๆก็แค่ สิบแปด วัตต์เท่านั้น งั้นตัวนี้ก็จะขึ้นมาไหม สิบเจ็ดจุดเจ็ด วัตต์ตอนนี้ iPhone ผมตอนนี้แบตเตอรี่อยู่ที่ หกสิบสองเปอร์เซ็นต์ สังเกตดูเนี่ยขึ้นไป เฮ้ย ยี่สิบ วัตต์แล้วนะเอาจริงๆเอ้ยยี่จะยี่สิบเอ็ดแล้วเว้ย <laughs> เออนึกว่าจะแค่สิบแปดไอ้ทะลุขึ้นไปเลยนะเฮ้ยเห็นไหมสายตัวนี้ไม่ไม่ธรรมดานะแล้วก็ ตัวสายเนี่ยกลับมาเป็นสีส้มอีกครั้งหนึ่ง เป็นสีส้มอีกครั้งหนึ่ง นะครับก็คือตกที่ fast charge นะครับเพราะฉะนั้นอย่างที่ที่เห็นเลยคือสายมันทำงานได้ไหมสายมันใช้ได้ครับบอกเลยสายดีจริงๆเพียงแต่ว่าถ้ามาต่อหลายอุปกรณ์พร้อมกันเนี่ยมันก็จะไป support มาตรฐานที่ต่ำที่สุดเพราะฉะนั้นแน่นอนถ้าเมื่อไหร่ก็ตามเราดันไปต่อ micro ยู เอส บี เข้าไปพ่วงด้วย support ต่ำเลยนะนี้ ก็ถือว่าโอเคนะถ้าอยากเร็วก็คือชาร์จตัวเดียวเพราะว่าอะแดปเตอร์มันจะรับแค่นั้น ถูกไหมเพราะฉะนั้นถ้าคิดว่าอยากจะชาร์จแยก แสดงว่าจะต้องมีสายแยกอย่างเงี้ยผมก็ต้องต่อสายแยกเพื่อที่จะใช้งานเพราะไม่อย่างนั้นเนี่ยกลายเป็นว่ามันจะไป support มาตรฐานต่ำสุดเพราะว่าเส้นนี้อย่าลืมว่าเราต่อเส้นเดียวนะครับ ก็ เอามาให้ดูกันครับสำหรับตัวอุปกรณ์ตัวนี้ก็คือสายชาร์จ Baseus นะครับ ที่ผมว่ามันเจ๋งมากเลยนะ คือไม่ต้องพกอะไรเยอะแยะครบใช้งาน อยากจะต่ออะไรก็ต่อเพียงแค่อยากต่อพร้อมกันก็จะ support มาตรฐานต่ำสุด งานคุณภาพสายดีมากนะครับ วัสดุดูดีทีเดียวบอกเลย ก็ฝากไว้แล้วกันสำหรับตัวสายตัวนี้ของ Baseus นะครับ ที่ผมได้มาไม่ถึง สามร้อย นะ ยังไงถ้าเพื่อนๆสนใจก็ดูใต้คลิปบรรยายนะ ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ผมไปซื้อมาจากที่ไหน สุดท้ายแล้ว ถ้าชอบกดไลค์ครับ ถ้าใช่กดแชร์ไปได้กด subscribe กดกระดิ่งด้วยเพื่อจะได้ทราบผมมีการอัปเดตคลิป วันนี้ไปละขอบคุณที่ติดตามชม EasyEasy หกสามเก้าห้า สวัสดีครับ